Vihok News ขอนำเสนอ ยุทธศาสตร์การเมืองเพื่อประโยชน์ของชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ดำเนินรายการโดยเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา มาร่วมกันทำความดีเพื่อความดีโดยช่วยกันแชร์ ช่วยกันบอกต่อเพื่อชาติถ่ายทอดสดจับตาสถานการณ์
สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ มีประเด็นที่ถามผมมา ว่าจริงไหมที่มีข่าวบอกว่ามีการทำคุณไสย เพื่อที่จะทำร้ายสถาบันจริงหรือเปล่า นะครับแล้วก็จริงหรือเปล่าที่ภาพไปทำงาน ที่อินเดียของคนกลุ่มหนึ่งมีการเดินสายของหมอดูคนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ มี ปรากฏการณ์ต่างๆลักษณะเช่นนี้เยอะมาก นะครับในช่วงที่จะเกิดเหตุการณ์เมษาจลาจลพฤษภาทะเลเพลิง นะครับ อย่างเงี้ย จริงหรือเปล่า แล้วก็ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมมีหลักมาจากไหนนะครับเอาล่ะผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ได้เกิดความเข้าใจ นะครับ ไอ้ปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นจริงเนี่ย เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลในการต่อสู้ทางการเมือง นะครับสมัยก่อนเนี่ยพม่ากับไทยก็ใช้หลักเนี้ยพม่าก็จะทำพิธีอย่างเงี้ยนะครับในการต่อสู้แล้วก็ใช้พิธีคุณไสยทำร้ายให้ป่วยให้อะไรเงี้ยมันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ในยุคที่พวกเราที่พอรู้จักเนี่ย ในยุคของคณะราษฎรนะ ที่มีพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาก็ใช้ไสยศาสตร์เหมือนกัน ส่วนหนึ่งใช้ไสยศาสตร์ ทุกท่านยังอาจจะไม่จริงหรือเปล่านะท่านไปดูฮะหลักหมุดพระรูปทรงมาเนี่ย ตอนนั้นน่ะในการที่จะทำพิตามเอาไปปักหลักหมุดตรงบริเวณพระบรมทรงมาตรงรัชกาลที่ห้าปักไว้นั่นนะ ตอนนั้นมีการใช้ไสยศาสตร์มีการทำพิธีปักหมุดไว้ตรงนั้นตราบวันนั้นจนถึงวันนี้ตั้งไว้ที่พระรูปทรงมาและต่อมามีคนผู้รักชาติในภายหลังก็เอาพระไปทำพิธี ถอดถอนแต่หมักหมุดยังคงอยู่ฮะ นั่นคือหลักหมุดของคณะราษฎรที่ขบวนการล้มเจ้ายกย่องมากมายเนี่ยเป็นหลักหมุดที่ทำโดยไสยศาสตร์ คือหลักไสยศาสตร์มาจากทางพราหมณ์ นะเขาทำอยู่นะครับต่อมานะครับถ้าท่านจำได้ ก่อนจะมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองทุกครั้งเนี่ย นะ ที่สำคัญเลยจะมีหมอดูคนหนึ่งปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะจำได้ นะฟันธงฟันธงเนี่ยหมอดู นะไปเดินสาย ไปเชียงใหม่ไปโอ้ยแหล่งที่มีพระมหากษัตริย์อ่ะสามกษัตริย์เนี้ย เชียงใหม่อ่า อนุสาวรีย์พระเจ้าตากอนุสาวรีย์ทุกที่ไปหมด ไปทำอะไรฮะ ทำพิธีสะกด ในตอนนั้นนะอ้างว่าไปทำพิธีสะกดเลย ฮะ เดินสายเลยนะฮะและไปขึ้นเวที บอกว่าชนะแน่นอนพี่น้องเพราะผมจัดการมาแล้วอะไรพูดอย่างนี้ออกบนเวทีเลยแต่ใครจำได้ นะฮะ ตอนนั้นรู้สึกจะชุมนุมอยู่ข้างทำเนียบรัฐบาลเขาพูดผมจำได้เลยเขาพูดเลยเพราะเขาทำพิธีเสร็จเขามาพูดเลยเขาชนะแน่นอนสุดท้ายโดนสลายการชุมนุม <laughs> ก็มามอบตัวเองคณะก็มามอบตัวในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วก็พอมอบตัวเสร็จแกนนำถูกจับขึ้นรถอะไรขึ้นเรียบร้อยเรียบร้อยก็มีการต่อรองให้มีการปล่อยแกนนำนะ พอไม่มีการปล่อยแกนนำปุ๊บในสมัยรัฐบาลวิสิตตอนนั้นก็มีการลอบสังหารคุณสนธิลิ้มทองกุลจึงมีการปล่อยแกนนำในภายหลังอันเนี้ยคือแล้วก็ต่อมาก็จะมีข่าวว่าถ้าไม่ปล่อยอีกก็จะฆ่าแกนนำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแกนนำเสื้อเหลืองตอนนั้นคือใช้ ใช้ชีวิตมาต่อรองชีวิตอะตอนนั้นนะฮะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าคุณสนธิโดนยิงยังไง ไปย้อนดู ลอบสังหารคุณสนธิคุณตอนนั้นปล่อยข่าวลือสารพัดหาว่าสถาบันไปลอบสังหารคุณสนธิไม่เกี่ยวฮะมันเป็นเรื่องการต่อรองปล่อยตัวแกนนำเสื้อแดงตอนนั้น นะครับ แล้วก็มีการถ้าใครไปดูมีมีข่าวมาจากต่างประเทศเลย ถ้าไม่ดำเนินการให้ดำเนินการปล่อยดำเนินการนี้ว่าไม่งั้นจะต่อสู้อย่างเด็ดขาดปุ๊บไม่นานคุณสนธิโดนยิงเลย นะเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นเอาละมาเล่าคร่าวๆนะไอ้เรื่องไสยศาสตร์เนี่ย นะครับไม่ใช่ทำแค่นั้นนะฮะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองและปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ยก็มีเหตุการณ์อย่างเงี้ย ไปทำพิธีที่อินเดีย ทำพิธีที่เนปาลท่านท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะไปนั่งอยู่สะเดาะเคราะห์ตัวเองทำพิธีแล้วก็ไปทำพิธีลับกัน ทำไมผมรู้ว่ามีคนเขาให้ข่าว มีคนที่ติดตามตลอดเขารู้การเคลื่อนไหวตลอดเขาก็รู้ว่าไปทำพิธีอะไรบ้างทำที่ไหนอะไรบ้างเนี่ย เพื่อเป้าหมายในการยึดอำนาจและเปลี่ยนแปลงการปกครองให้ตัวเองเข้ามามีอำนาจในช่วงระหว่างนั้นก็พยายามปลุกตัวเองว่าพระเจ้ามูลเมืองนี่ยิ่งใหญ่ตัวเองเป็นญาติ ของเจ้าณเชียงใหม่อะไรต่างๆขึ้นมานะแล้วก็จะพยายามปลุกประชาชนแบ่งแยกประเทศนะถ้าไม่ทำก็จะมีการแบ่งแยกประเทศก็จะพยายามแบ่งแยกเป็นล้านนาอย่างแรกไปอีสานหลอกให้ชาวบ้านเนี่ยลุกขึ้นมาเอาแกนนำผู้ที่มีอุดมเงินทั้งหลายใช้อุดมเงินทั้งหลายใช้ซื้อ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 แล้วก็ให้ปลุกขึ้นมามายึดนั่นยึดนี่ขึ้นป้ายแบ่งแยกประเทศอะไรต่างๆคือตามมาในภายหลังท่านสังเกตไหมคือปรากฏการณ์ในตามมาคือกลยุทธ์ของเขาเนี่ยเราเห็นกลยุทธ์ของเขาเป็นชั้นเป็นชั้น คือไสยศาสตร์นี่จะเป็นตัวต้นในสมัยโบราณกาลมาก็มีการทำแบบนี้ คณะราษฎรก็ทำอเดเมโกซี่มันก็ทำทำพิธีของเขา นะจึงมาทิ้งไว้ที่หลักหมุดผมก็แปลกใจนะมีคนถามผมว่าทำไมไม่มีใครถอนหลักหมุดคณะราษฎร เออผมก็แปลกใจผมไม่มีอำนาจหรอกแต่มันก็ยังวางอยู่นั่นน่ะ อยู่นั่นน่ะยังอยู่ แล้วสังเกตไหมไอ้พวกขบวนการล้มเจ้าไปไหนมาไหนมันจะไปบูชาที่หลักหมุดไปไหนมาไหนก็จะไปบูชาที่หลักหมุด หลักหมุดอยู่ไหนตรงหน้าพระบรมทรงม้าเลย ปักไว้ตรงนั้นเลย นะจากวันนั้นจนถึงวันนี้แปดสิบสี่ปี สิ่งคณะสิ่งที่คณะราษฎรทิ้งไว้ให้กับคนไทยคือหนึ่งหลักหมุด สองเพลงชาติที่เปลี่ยนตั้งแต่จอมพลปสามอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สี่ จากสยามเป็นประเทศไทยเขาเปลี่ยนอยู่สี่อย่าง ที่ทิ้งไว้ให้เราถึงถึงปัจจุบันเนี่ย แล้วเขาก็จะไปสังเกตไหมจะไปชุมนุมก็จะไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะเวลาชุมนุมก็จะไปที่หลักหมุดปั๊มรูปทรงม้าต้องไปล้อมหลักหมุดต้องไปทำพิธีใต้หลักหมุดสังเกตไหมฮะจะปนอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ย นะฮะเราจะทำมันต้องทำจิตภูมิศักดิ์ก็ยกย่องปีดีอะไรเงี้ยเขาจะเป็นหลักของเขาเลยในการเดินวน ในเชิงกลยุทธ์เพื่อส่งสัญญาณปลุกระดม คนเหล่านี้ นะไปยุไงไปยุโอ้ยไป ตอนนั้นไปยุป่วยไปยกย่องป่วยเพราะป่วยอยู่กับปีดีมาก่อนก็ยกย่องคือสายลับสายอังกฤษก็ยกย่องมาก่อนคือเขาทำหลักอย่างเงี้ยวน วนในกลยุทธ์อย่างเงี้ยนะ ซึ่งเป็นหลักเดิมที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเริ่มทำในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหก อ่า ตอนนั้นก็ ก็มีเนี่ยแกนนำเสื้อแดงหลายคนเนี่ยที่ร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยแล้วต่อมาก็มาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยแล้วมาเป็นอาจารย์นักศึกษาเป็นอาจารย์เป็นนักศึกษาก่อนแล้วมาเป็นอาจารย์เป็นหมอเป็นหลายๆหลายคนเนี่ยก็เนี่ยมาจากหลักคิดเนี่ยแล้วก็เอาหลักคิดเนี่ยมาใช้ ตราบจนถึงปัจจุบันแปดสิบสี่ปี นะฮะ ไสยศาสตร์เนี่ย บางคนบอกให้มันเพ้อเจ้อเป็นไปไม่ได้แต่คนไทยก็เชื่อนะ คนไทยก็ทำ คนไทยได้ความคิดเหล่านี้มาจากไหน ตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะมันเข้ามามีอิทธิพลในไทย หลักการปกครองในระบอบราชาเนี่ย ก็ได้หลักของพราหมณ์มาสิ่งนี้มันก็ได้คู่มาด้วย ได้คู่มาด้วย มันก็เลยมีคนไทยก็เลยมีความเชื่อพอไม่มีความหวังก็เชื่อไสยศาสตร์ เชื่อโหราศาสตร์แต่โหราศาสตร์มีหลักไง ไสยศาสตร์ก็มีหลักไง บางคนว่าเฮ้ย คนไทยนี่เพ้อเจ้อนะ ไปเชื่อเรื่องไสยศงไสยศาสตร์ไม่ใช่ฮะเชื่อกันทั่วโลก ล่าสุดการชุมนุมในสหรัฐอเมริกามีการพูดถึงหมอดูคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่เสียชีวิตไปแล้ว เอาคำทำนายของหมอดูนักข่าว ซี เอ็น เอ็น นักข่าวต่างประเทศเอามารายงานเป็นเรื่องเป็นราวว่าหมอดูคนนี้เป็นคนทำนายว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นหมอดูคนนี้ออสตราดามุสทำนายหมอออสตราดามุสก็หมอดูก็ทำนายก็พูดถึงสิ่งเหล่านี้ตลอด มันไม่ใช่เฉพาะมีประเทศไทยไม่ใช่ว่าโหราศาสตร์มันงมงายไสยศาสตร์มันงมงาย ความเชื่อเหล่านี้เกิดขึ้น ทั่วโลก ทั่วทวีปทั่วทุกๆประเทศมีหลักคิดอย่างนี้เกิดขึ้นมากน้อยแล้วแต่ ความเชื่อของแต่ละกลุ่มแต่ละคนสิ่งนี้คือความเชื่อ นะของไทยเนี่ยมันได้อิทธิพลมาจากพราหมณ์ คือความเชื่อเหล่านี้บางคนก็บอกไสยศาสตร์เป็นด้านมืดด้านดีมันก็มี ไม่ใช่ว่าไม่มีคนที่ศึกษาไสยศาสตร์จะรู้ด้านดีมันก็มีด้านมืดมันก็มีอยู่ที่คนเอามาใช้เหมือนคนเนี่ยมีคนดีและคนไม่ดีมันอยู่ที่คนเอามาใช้ โหราศาสตร์บางคนเฮ้ยผมพูดถึงโหราศาสตร์ เฮ้ยพวกนี้งมงายแต่ไม่ใช่โหราศาสตร์มันคือสถิติ ถ้าคุณเข้าใจสถิติรู้ว่าสถิติมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็ป้องกันนะเช่นเหมือนขับรถไปไปเจอเหวเนี่ยเคยตกมาแล้วรอบนึงก็เขาก็เขียนว่าเหวอย่าไปมันตกมันจะมีเหวตรงนี้เรารู้มันจะมีเหวก็อ้อมไปที่อื่นก็จบก็ไม่ตกไง เหมือนเรารู้ว่าจะเกิดเหตุความรุนแรงในประเทศไทยในช่วงข้อต่อราชการก็รู้ก็ป้องกันนะดิป้องกันก็ไม่ตกก็จบไม่เกิดเหตุความวุ่นวายก็จบก็แค่นั้นเอง คือหลักคิดมันเป็นอย่างนี้ พอหลักคิดเป็นอย่างนี้ปุ๊บอยู่ที่เราจะใช้มันยังไง เราจะสามารถป้องกันระวังไว้หรือเปล่านะครับ ผู้นำเนี่ย ต้องมีความสามารถในการมองเห็นอนาคตนะ แล้วก็สามารถนำพาองค์การเข้าสู่อนาคตให้ได้นำพาองค์กรเข้าสู่อนาคตให้ได้ที่ประสบความสำเร็จนี่คือหลัก leadership เป็นหลักของฝรั่งผู้นำภาวะผู้นำทฤษฎีภาวะผู้นำเลยเป็นหลักพื้นฐานเลยนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าเอ้ย เฮ้ยพูดไปเรื่อยคุณมองเห็นอนาคตคุณทำไม่ได้เลยคือคือการทำองค์กรอย่างเช่นตื่นท่านตื่นมาเนี่ย ปุ๊บท่านจะไปที่ไหนสักที่เนี่ย ไม่ต้องบอกก็รู้ท่านจะใส่เสื้อผ้าล้างหน้าแปรงฟัน ท่านยังไม่รู้ว่าจะไปเลยแต่ท่านรู้ว่าต้องไปทำภารกิจอะไรและพยายามให้ทำให้ตามเป้าหมาย ท่านต้องเอากุญแจรถก่อน กุญแจรถอยู่ไหนหรือกุญแจรถสตาร์ทไม่ได้ถ้ารู้ได้ไงว่ามันจะสตาร์ทไม่ได้คนอื่นอาจจะมีก็ได้แต่ โดยโดยสามัญสำนึกมันต้องมีมันต้องทำต้องรู้ สิ่งเหล่านี้คือการมองเห็นอนาคตฝรั่งเขาเรียกว่า vision หรือวิสัยทัศน์ ในการมองเห็นอนาคต บางคนบอกเฮ้ยมองเห็นนะ vision นะคนเรามี vision นะวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์ต้องประกอบด้วยกลยุทธ์ไงต้องมีกลยุทธ์นะ กลยุทธ์ในการนำสู่ การเข้าสู่วิสัยทัศน์ต้องมีเขาเรียกว่า vision ฝรั่งเรียก vision ก็เรามี mission คือภารกิจ ต้องมีภารกิจก็เห็นนะก็เข้าสู่เป้าหมายนะครับ เอาละนะครับนั่นคือ เรื่องราวว่าทำไมไสยศาสตร์มาเกี่ยวข้องกับพวกเราได้จริงหรือเปล่ามีการทำไสยศาสตร์ใส่สถาบันจริงนะฮะทำมาตลอดสิ่งเหล่านี้ก็ทำมาทุกครั้งก่อนการชุมนุมแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันเป็นหลักที่เขาทำมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับในการต่อสู้ทางการเมือง มาเล่าสู่กันฟังฮะขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่เล่าต่อและขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีวันนี้ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา ขอบคุณและสวัสดีครับ
ทำความดีเพื่อความดีโดยช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อเพื่อชาติถ่ายทอดสดจับตาสถานการณ์